ลิลิตพระลอ ตำนานแห่งรักและชะตากรรม ณ ดินแดนอันห่างไกลเมืองแมนสวงมีพระราชาหนุ่มผู้เลื่องลือในความงามและความเฉลียวฉลาดพระองค์มีนามว่าพระลอพระลอเป็นบุรุษผู้มีรูปโฉมงดงามเหนือชายใดเสียงกล่าวขานถึงพระองค์ดังกระจายไปทั่วดินแดนหนึ่งในผู้ที่ได้รับฟังเรื่องเล่าถึงพระองค์คือเจ้าหญิงฝาแฝดแห่งเมืองสองพระเพื่อนและพระแพง ทั้งสองพระองค์ทรงมีรูปร่างงดงามประดุจดวงจันทร์คู่แฝดแต่แม้ความงามของพระองค์จะเลอค่าเพียงใดกลับไม่มีสิ่งใดสามารถเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของทั้งสองได้เมื่อได้ยินเรื่องราวของพระลอความคิดถึงและความหลงใหลก็เข้าครอบงำทั้งสองพระองค์อธิษฐานต่อสวรรค์และให้ปู่เจ้าสมิงพรายหมอผีผู้มีเวทมนต์แก่กล้าช่วยไร่มนต์เสน่ห์เรียกพระลอมา มนตราแห่งรักก่อเกิดพระลอซึ่งแม้จะมีพระมเหสีอยู่แล้วกลับถูกแรงดึงดูดบางอย่างชักนำให้พระองค์ต้องออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองสองโดยมิอาจห้ามใจได้พระองค์นำพาข้ารับใช้คู่ใจนายแก้วและนายขวัญฝ่าพยันตรายเดินทางผ่านป่าดงพงไพรฝ่ามนต์ดำและอุปสรรคต่างๆในที่สุดพระลอก็มาถึงพระราชวังแห่งเมืองสองและได้พบกับพระเพื่อนและพระแพง เมื่อแรกพบทั้งสามต่างหลงไหลซึ่งกันและกันราวกับดวงใจได้กลับมาผสานเป็นหนึ่งเดียวความรักของพวกเขาเบ่งบานภายในวังลึกลับแห่งนี้แต่ความสุขที่มีอยู่ช่างแสนสั้นด้วยความแค้นที่ฝังลึกมานานพระบิดาและพระมารดาของพระเพื่อนและพระแพงซึ่งมีศัตรูกับเมืองแมนสวงมาแต่เก่าก่อนได้วางแผนลอบปลงพระชนพระลอ คืนแห่งเคราะห์กรรมมาเยือนพระลอถูกล้อมจับและสังหารต่อหน้าพระเพื่อนและพระแพงความเศร้าโศกท่วมท้นหัวใจของทั้งสองพระองค์จนมิอาจมีชีวิตต่อไปได้พระเพื่อนและพระแพงตัดสินใจสละชีวิตเพื่อให้ได้อยู่กับพระลอชั่วนิรันดร์ร่างของทั้งสามหลับไหลใต้แสงจันทร์แห่งเมืองสองเหลือเพียงเสียงสายลมที่พัดพาเรื่องราวแห่งรักและชะตากรรมไปไกลสุดขอบฟ้า ตำนานแห่งความรักของพระลอพระเพื่อนและพระแพงยังคงถูกกล่าวขานตราบจนทุกวันนี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงอำนาจของรักแท้ที่แม้สวรรค์ยังมิอาจกั้นขวางและโชคชะตาที่ไม่มีผู้ใดอาจหลีกเลี่ยงได้